หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พบกับอัปเดตใหม่สุดแข็งแกร่ง Legendary Number นักเตะระดับตำนานที่สร้างชื่อโดดเด่นเป็นที่จดจำในเบอร์เสื้อนั้นๆ เฉพาะที่ FIFA Online 4 โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย NHK หมวกกันน็อกมาตรฐานระดับโลก รับรองจากสหพันธ์จักรยานยนต์ระหว่างประเทศ การันตีด้วยนักแข่ง MotoGP เรมี่การ์เนอร์เลือกใช้ มาพร้อมความปลอดภัยขั้นสูง ตอบสนองทุกการเดินทางของคุณ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับเซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมคุณภาพสัมมนาจัดเลี้ยงจัดงานมงคล ศูนย์ฝึกซ้อมกีฬาพร้อมสุดยอดสนามกอล์ฟครบในที่เดียว สนใจติดต่อ 036343200 หรือคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง ฟุตบอลทีมชาติปิดฉากลงเรียบร้อยครับ ลุยกันต่อในฟุตบอลลีกช่วงสุดสัปดาห์ ซึ่งมีโปรแกรมหลายคู่น่าสนใจ อาร์เซนอลจะเปิดบ้านดวลกับสเปอร์คู่แรกวันเสาร์เวลา 6:30 น.ต่อโดยลิเวอร์พูลดวลกับไบรตัน 3 ทุ่ม แล้วก็มีลอนดอนดาร์บี้อีกหนึ่งคู่ระหว่างพาเลซเจอกับเชลซีในช่วง 3 ทุ่มเช่นกันส่วนอาทิตย์คู่ของเราแมนซิตี้ดวลกับแมนยูไนเต็ดเวลา 2 ทุ่มตรง ขอฟุตบอลอย่าลืมวางแผนการรับชมกันให้ดีครับ ช่วงปลายเดือนต่อต้นเดือนขอทุกท่านมีเงินใช้ไม่ขาดมือและเจอกับเรื่องดีๆ มีความสุขในการใช้ชีวิต และอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย ท่านไหนเพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการผลิตผลงานต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับอลันเชียเรอร์อดีตกองหน้านิวคาสเซิลออกมาทำนายทีม4อันดับแรกในพรีเมียร์ลีกหลังจบฤดูกาลนี้ โดยประเมินว่าแมนซิตี้ ลิเวอร์พูล สเปอร์และอาร์เซนอลจะเบียดเข้าพื้นที่ท็อป 4 ไปได้ มีแฟนบอลที่พิมพ์เข้าไปแสดงความเห็นทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกันหลากหลายครับ กองเชียร์ยูไนเต็ดบางส่วนบอกว่าคุณอย่าลืมนะเชียร์เลอร์เราชนะทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลมา และกำลังจะเจอกับซิตี้ทำไมไม่มองตรงนี้บ้าง ส่วนอีกคนบอกว่าแฟนยูไนเต็ดไม่ต้องสนใจเพราะเชียร์เลอร์ไม่ได้ชอบปีศาจแดงอยู่แล้วเขาจึงมองแบบนั้น ต่อกันที่เรื่องของข่าวกองกลางที่เชื่อมโยงกับหลายทีมใหญ่ทั้งลิเวอร์พูลยูไนเต็ดและซิตี้ครับที่ก่อนหน้านี้ลอรี่วิเวลบอกว่าครอปกับเทนฮากต้องการตัวจูดเบลลิงแฮมมาร่วมทีม ล่าสุดเบนจาคอบนักข่าวที่ทำงานให้กับ CBS Sport เผยว่าจูดนั้นได้บอกกับเออร์ลิงฮาแลนด์ไปแล้ว ว่าถ้าตัวเขาย้ายออกจากดอร์ทมุนด์จะไปร่วมทัพแมนซิตี้ซึ่งต้องมารอดูว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เพราะนักเตะก็เป็นที่ต้องการของลิเวอร์พูลเช่นเดียวกัน และยังตัดทิ้งโอกาสไปทีมอื่นไม่ได้ครับ แต่นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าซัมเมอร์ที่จะถึงดอร์ทมุนด์คงต้องปล่อยตัวจูดจริงๆแล้ว เพราะนักเตะพัฒนาได้ก้าวกระโดด ถึงเวลาที่ต้องไปเล่นกับทีมใหญ่ ค่าตัวที่ทีมเสือเหลืองต้องการอยู่ที่ราว 150 ล้านยูโรหรือประมาณ 130 ล้านปอนด์ต่อกันที่ยับสตามออกมาให้คำแนะนำแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังรุ่นน้องที่กำลังเจอกับช่วงยากลำบากในอาชีพค้าแข้งด้วยฟอร์มที่ไม่ดีตลอดหลายเดือนหลังสตัมเผยว่าเขาจำเป็นต้องยกระดับขึ้นมาและเตรียมตัวให้พร้อมเมื่อได้รับโอกาส มาร์ติเนสและวารานทำได้ดีมาก พวกเขาทั้งคู่เข้าขากัน ผมเคยเห็นมาร์ติเนสเล่นที่ฮอลแลนด์ และวารานเล่นที่มาดริด เราทุกคนหวังว่าพวกเขาทั้งคู่จะฟิตตลอดทั้งฤดูกาล หากแม็กควายได้ลงสนามไม่ว่าจะมีใครเจ็บหรือไม่พร้อมลงเล่น เขาจำเป็นต้องใช้โอกาสนั้นเพื่อแสดงความสามารถออกมา นี่คือวิถีทางของฟุตบอล คุณต้องทำมันฝึกฝนอย่างหนัก ถ้าคุณไม่พร้อมเล่นคนอื่นก็จะเสียบแทน นี่คือวิธีการยกระดับตัวเองในการลงสนาม แม็กควายมีอาการบาดเจ็บจากเกมทีมชาติอังกฤษล่าสุดครับ ถือเป็นช่วงที่เขาต้องผ่านไปให้ได้ ทั้งการสร้างแรงกระตุ้นจากตัวเอง กำลังใจจากเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอล อีกหนึ่งข่าวที่ต้องตามติดอย่างใกล้ชิดเมื่อสื่ออังกฤษพากันรายงานให้แฟนยูไนเต็ดได้ลุ้นว่ามาคัส แรชฟอร์ดมีโอกาสกลับมาช่วยทีมได้ทันในเกมดวลกับแมนซิตี้วันอาทิตย์แรชชี่มีการบาดเจ็บที่เอ็นหลังหัวเข่าทำให้เขาต้องพักไประยะหนึ่ง เกมล่าสุดที่ลงไประเบิดฟอร์มคือช่วยยิงประตูให้ทีมชนะอาร์เซนอล เอริก เทนฮากหวังให้เขาเป็น key man สำคัญลงดวลกับคู่ปรับร่วมเมืองสัปดาห์นี้ครับ ซึ่งบางแหล่งข่าวบอกว่าเขาซ้อมแล้วแต่ยังไม่มีรูปปรากฏออกมา ต้องรอดูว่าจะฟิตแค่ไหนแรชชี่ทำไป 3 ประตูกับ 2 แอสซิสต์จาก 6 นัดแรกในการออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ มาส่องฟอร์มเกมทีมชาติที่เพิ่งผ่านพ้นไปครับ นักเตะของทัพผีแดงหลายคนลงช่วยบ้านเกิด วิกตอร์ ลินเลิฟลงสนามครบ 90 นาทีเกมสวีเดนเสมอสโลเวเนีย 1-1 แอนโทนี อีแลงกาลงเล่นเป็นตัวสำรองนาที 70 คริสเตียโน่ โรนัลโดกับบรูโน่ แฟร์นันเดสลงเล่นเต็ม 90 นาทีในเกมโปรตุเกสแพ้สเปน 0-1 จบอันดับ 2 ในกลุ่ม 2 ของลีก A ทีมชาติบราซิลนั้นคาเซมิโร่ เฟร็ด อันโตนี และอเลตเลสต่างได้มีส่วนร่วมครับ มีเพียงคาเซคนเดียวที่เล่นเต็มเกมจัดไป1แอสซิสต์หล่อๆให้กับราฟินญาสวยสดงดงามจากการวางบอลยาวสุดแม่นยำบริเวณกลางสนาม ให้ปีกของบาร์ซ่ามงทำประตู ส่วนอีกคนหนึ่งที่ผมประทับใจและไปหาไฮไลท์การเล่นวิเคราะห์อย่างละเอียดมาดู คือไทเรลมาลาเซียที่ตอนนี้เจ้าตัวกลับถึงอังกฤษเตรียมพร้อมในเกมบิ๊กแมตช์สัปดาห์นี้แล้ว มาลาเซียโชว์ให้เห็นถึงการเล่นแบบฟูลแบ็กสมัยใหม่เติมเกมได้ เล่น invert fullback ยืนเข้ามาข้างในได้ เชื่อมกับปีกได้อย่างเข้าขารู้ใจรวมถึงเปิดบอลครอสได้แม่นยำ แต่ที่หลายคนชอบมากคือการตามติดกัดไม่ปล่อยในเกมรับครับในจังหวะป้องกัน บางช็อตยอมเสียฟาวล์ทันที บางช็อตยอมตัดออกข้างไปให้บอลตาย ถือเป็นการยกระดับของทั้งตัวเขาเองในทีมชาติเนเธอร์แลนด์และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดไทเรลมาเลเซียจะได้ดวลกับปีกสุดอันตรายของแมนซิตี้ในสัปดาห์นี้ครับ ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับเนื้อหาในวันนี้ร่วมแสดงความเห็นกันได้เหมือนเดิม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามพวกเราครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับแมนยูสู้ตายสนับสนุนโดยแคนดิดคาเฟ่ร้านคาเฟ่สุดพิเศษสำหรับทุกคน อร่อยถูกใจทุกเมนูในราคามิตรภาพ ใกล้สนามบินจังหวัดขอนแก่น โทร 089 944 6836